สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องคนเล่นรถเก่าชี้เป้ารถสวยยุค เก้าสิบ กันอีกแล้ว isuzu TFR ตอนครึ่งตัวรถเป็นสีแดงเลือดหมูนะครับ สีเดิมบางโรงงานคันนี้สภาพสวยมาก ราคาหลักหมื่นนะครับ ห้องเครื่องสภาพสะอาดแบบนี้เลยนะครับ น้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ เจ้าของดูแลรักษาดีมากตัวถังรถไม่มีผุนะครับ มีแต่ในกระบะ เป็นสีลอกล่อนบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ แต่รถยังคงสภาพสมบูรณ์ใช้งานสบายนะครับ ล้อแม็กสวยยางดอกเต็มๆเอาไปใช้งานลืมๆกันเลยนะครับ รถทำมาจบหมดทุกอย่างนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะภายในเดิมๆโรงงานนะครับ สภาพสวยมาก รถสภาพนี้ถือว่าหายากมากแล้วนะครับ แบตใหม่นะครับ ช่วงล่างดีคัสซีสวยตัวถังรถไม่มีผุเลยนะครับ สภาพพร้อมใช้งาน ท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานคันนี้เหมาะมากนะครับ ใครสนใจก็รายละเอียดจะอยู่ด้านหลังคลิปนะครับ เบอร์โทรก็จะอยู่ด้านล่างวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือพี่ท่านใดอยากได้รถรุ่นอะไร ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ขอบคุณครับ